ระวังนะอลิซ กินขนมหวานมากเกินไปไม่ดีสำหรับเธอนะ โอ้ไม่ น้ำตาลพวกนั้นทำให้อลิซคลั่งไปแล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรนะ ว้าว นั่นมัน Pop It พีระมิดที่เจ๋งสุดๆไปเลยราชินีหิมะ ฉันมั่นใจว่าอลิสไม่ได้ตั้งใจทำหรอกนะ เธอได้พลังงานจากน้ำตาลมากเกินไปอลิส อ้าวเธอโอเคไหมบีส โอ้โอเธอคิดว่านี่มันอาจจะเป็นฝีมืออลิสอีกไหมอ่ะบีส ระวังนะสาวๆ ห้องนั่งเล่นไม่ได้มีพื้นที่กว้างให้เล่นขนาดนั้นนะ อุ๊ปส์ มีบางคนต้องการพลังงานเพิ่มแล้วล่ะ เย้ อาหารของเธออยู่นี่แล้ว พิซซ่าและคัพเค้กเป็นมื้อที่ดีที่สุดเลย เธอควรรอสักนิดให้พิซซ่าหายร้อนก่อนนะ โอ้ไม่ ตอนนี้พิซซ่าเย็นชืดหมดแล้วอะ เธอพยายามจะอุ่นมันหรอ วูฟ เธอกำลังจะทำอะไรน่ะ ระวังเตาอบนะ วูฟ โอ้ไม่ พิซซ่าไหม้หมดแล้ว ทีนี้เธอจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ โอ้ใช่ ตู้เย็นจะทำให้พิซซ่าเย็นลง โอ้ไม่ พิซซ่า ทีเนี้ยมันก็แข็งโป๊กไปหมดแล้ว ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะ โอ้ไม่ ซอสมันเผ็ดร้อนเกินไป เธอรอนานเกินไป ตอนนี้คัพเค้กมันเสียหมดแล้ว ทุกอย่างพร้อมสำหรับทำสมูทตี้แล้วสาวๆ เธอเลือกส่วนผสมของเธอแล้วหรือยัง Rapunzel อืม เลมอน นั่นหมายความว่าสมูทตี้ของเธอจะ สีเหลือง เก่งมากเลย เอาล่ะ ถึงตาของเบลแล้ว ว้าว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงด้วย ฉันสงสัยจังว่าสมูทตี้เนี้ยจะออกมาเป็นยังไง สีม่วง แล้วมันดูน่าอร่อยมากด้วยอะ อร่อยจัง โอ้ สวัสดีบีส เธอก็จะมาทำสมูทตี้ด้วยเหรอ ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดีนะบีส เดี๋ยว นั่นไม่ใช่ผลไม้อะ อี หยุดนะ ไม่ นั่นมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยอะ เดี๋ยวก่อนบีส มันเป็น สีน้ำตาล นั่นมันไม่น่ากินเลยอะ เออโอ้ยฉันทนดูไม่ไหวอะ ไม่เป็นไรนะบีสมันก็เออไม่ได้แย่ขนาดนั้น ให้พวกเขาช่วยเธอดีมา มาเถอะมาทำสมูทตี้สูตรพิเศษเพื่อสุขภาพกัน ส้ม แล้วก็องุ่นสีม่วง ดีขึ้นเยอะ นี่จะเป็นสมูทตี้ที่มีสีสันมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้ว สมูทตี้สีรุ้งงั้นเหรอ นั่นดูน่าทึ่งมากๆเลย แต่เรายังต้องชิมอยู่ใช่ไหมอะ มาดูกันว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า หมดแก้ว <laughs> มันอร่อยใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเราทำสมูทตี้สีรุ้งสำเร็จนะ ดูรูปเก่าๆกันอยู่เหรอสาวๆ โอ้ ตอนเธอเป็นเบบีเธอน่ารักสุดๆเลย Rapunzel ถ้าเราย้อนเวลาได้ก็ดีเนาะใช่ไหมอลิส ไม้กายสิทธิ์อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรหรอ อ๋อเธอเสก Rapunzel ให้กลายเป็นเด็กทารก เธอ perfect สุดๆ เฮ้ย เธอหายไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่เอง ไม่ไม่ไม่คุกกี้ไม่ดีสำหรับทารกนะ โอ้โอ้ฉันคิดว่าเธอเสียใจล่ะ ไม่นะได้โปรดอย่าร้องไห้เลยนะตัวเล็ก Rapunzel น้อยอาจจะหิวก็ได้นะอลิส
Ah. Oh.
อาฮ่า ในที่สุด เฮ้ย นั่นไม่น่ารักเลยนะ อืม เธอหายไปไหนแล้วเนี่ย ระวังหน่อยนะ Rapunzel น้อย ไม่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  เธอจะทำแตกหมดแน่เลยอ่ะ มือไวมากอลิส กลุกกลุกไม่นะ เฮ้ยเย้กลุกกลุกปลอดภัยแล้ว พอแล้วล่ะเจ้าตัวเล็ก กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วล่ะ โอ้โอ เธอต้องเอาไม้กายสิทธิ์คืนมานะอลิส ไม่งั้นเลยก็แย่แน่ๆ เอาเลยอลิสได้จังหวะแล้ว เย้เธอกลับมาแล้ว Rapunzel
Oh. Huh?
แต่เดี๋ยวก่อนอลิสอยู่ไหนน่ะ โอ้ไม่นะอลิส
Oh. Mm.
เย้ไอศครีม นี่มันอร่อยที่สุดเลย
Uh-huh.
โอ้โอ้เธอไม่มีเงินเลยอ่ะแล้วเธอจะจ่ายเงินค่าไอศครีมให้สโนไวท์ได้ยังไงล่ะ ฉันไม่คิดว่าสโนไวท์จะสนใจแลกเปลี่ยนกับไม้กายสิทธิ์ของเธอหรอกนะ
Mm-hmm.
ว้าว เธอเปลี่ยนมันเป็นทองคำได้ หินสีทองแวววาวเงาวับเลยอ่ะ โอ้ไม่ อลิสขโมยไม้เกียร์สิทธิ์ของเธอไปแล้ว ว้าว คัพเค้กพวกนี้น่ากินจังเลย แต่มันไม่ใช่ของเธอนะ อลิส โอ้ไม่ อลิส ตอนนี้เตาอบกลายเป็นทองไปแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะสิ อย่ายุ่งกับตู้เย็นนะ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะสิ อลิส เธอกำลังพังห้องครัวนะ เธอเสกทุกอย่างให้กลายเป็นทองคำหมดเลยอะ อย่ายุ่งกับคัพเค้ก ถ้าเธอเสกมันให้กลายเป็นทอง พวกเราก็อดกินพอดี โอ้ไม่ เธอเสกพวกเขาให้กลายเป็นทองหมดเลย เธอจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงอลิส ลองวิธีอื่นก่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะ อลิส หยุดแกว่งไม้กายสิทธิ์ไปทั่วได้แล้ว โอ้โออะไรอีกแล้วเนี่ย ในที่สุด ราชินีหิมะก็มาช่วยแก้สถานการณ์แล้ว ได้เวลาทำให้ทุกอย่างกลับไปเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม เธอแก้สถานการณ์ได้เยี่ยมเลยราชินีหิมะ แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ปกติอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน เธอไปเอาคัพเค้กมากมายขนาดนี้มาจากไหนน่ะ ฉันมั่นใจว่าคราวหน้าเธอจะไม่เล่นของที่ไม่ใช่ของเธออีกนะ วูฟ เธอจะไปงานวันเกิดของ Rapunzel ไหม เธอดูหล่อสุดๆเลย แต่ระวังนะ ในป่าน่ะเต็มไปด้วยโคลน ดูเหมือนฝนกำลังจะตกนะ ใจเย็นๆก่อนวูฟ มันเป็นแค่น้ำนะ ระวังโคลนด้วย เธอกำลังรอวูฟอยู่หรอสาวๆ ต้องเป็นเขาแน่ๆ เรามาเริ่มปาร์ตี้กันเถอะ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นหรอ อ้าววูฟ กลิ่นฉุนของโคลนนี่ ดูเหมือนเจ้าหญิงเงือกน้อยกับ Rapunzel จะมีแผนนะ ได้เวลาอาบน้ำวูฟ โอ้ใช่ วูฟกลัวน้ำ หยุดก่อน Rapunzel กับเจ้าหญิงเงือกน้อยแค่อยากจะช่วยเธอนะ พวกเธอโอเคไหมสาวๆ โอ้ไม่ วูฟหายไปแล้ว เขาหายไปเลยอะ ใช่แล้ว เท้าเปื้อนโคลนของวูฟทิ้งรอยไว้เต็มไปหมด Rapunzel จะรับหน้าที่ตามรอยนี้เอง ว่าแต่เจ้าหญิงเงือกน้อยหายไปไหนนะ ดูเหมือนว่าวูฟจะกลับเข้าไปในห้องของเขานะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ตายแล้ว นี่มันน่าขยะแขยงอ่ะ ความคิดดีมากเลย Rapunzel มาทำความสะอาดกันก่อนเถอะ เยี่ยมเลย นั่นวูฟนี่ จับเขาไว้ ระวังในครัวด้วยนะทุกคน เฮ้ย เล่นสกปรกกันนี่ ดูเหมือนวูฟเจอที่ซ่อนตัวแล้ว โอ้ เจ้าหญิงเงือกน้อยหายไปเตรียมน้ำให้วูฟอาบนั่นเอง เขาตกหลุมพรางของสาวๆเข้าเต็มเปา วูฟกำลังจะตกลงไปในอ่างอาบน้ำแล้ว เห็นไหมวูฟ เธอไม่เห็นต้องกลัวน้ำเลย จะอะไรอีกล่ะตอนเนี้ย โอ้ ดูเหมือนว่าวูฟต้องทำความสะอาดแล้วล่ะ ว้าว เค้กของเธอดูสุดยอดไปเลยบีส ได้เวลาหยิบช้อนขึ้นมาแล้วก็มัม เดี๋ยวก่อนวูฟ นั่นของบีสนะ เฮ้ย อย่าโมโหไปเลยนะ ฉันมั่นใจว่าวูฟไม่ได้ตั้งใจจะขโมยนะบีส โอ้ไม่ เธอโอเคไหมอะบีส ทำไมของเล่นพวกนี้มาอยู่ตรงนี้ล่ะ เล่นรถของเล่นจะทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมะ นี่ดูสนุกจังเลย เธอจะทำอะไรเหรอ เธอจะเก็บมันไว้จนกว่าบีสจะกลับมาใช่ไหม ฉันมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยแฮะ เธอคิดดีแน่แล้วนะอลิส มันวิ่งเร็วมากเลย เธอเอารถฉุกเฉินมานั่นเอง ดีจังเลย บีส ระวัง เกือบไปแล้ว เป็นอะไรบีส ใจเย็นๆนะอลิสเสียใจเธอแค่อยากเล่นเท่านั้นเองอย่าโกรธเพื่อนเลยนะบีส วันนี้บีสเจอมาหนักนะ Rapunzel เธอพยายามทำให้บีสยิ้มได้งั้นหรอ เขายังโกรธอยู่นะ ดูเหมือนเขาเจออะไรสนุกสนุกให้ทำแล้วนะ โอ้ไม่ เขาโมโหมากจริงๆอะ โอ้ เธอทำให้ทุกคนกลัวนะ เห็นหรือยัง โมโหแบบเนี้ยไม่ดีเลย ถูกแล้วล่ะ Rapunzel หายใจเข้าลึกๆนะ เธอจะได้สงบลง มันได้ผล โอ้ไม่ เย้ บีสเรียนรู้ที่จะควบคุมความโกรธได้แล้ว โอ้เย้ ไอศครีม เธอลืมหรือเปล่าวูฟ เธอต้องไปหาคุณหมอก่อนนะ ดูสิ สโนไวท์พร้อมมาต้อนรับเธอแล้ว มาเลย ไม่ต้องกลัววูฟ คุณหมอก็แค่อยากจะเช็คปอดของเธอนะ เธอจะไปไหนน่ะ คุณหมอยังเช็คไม่เสร็จเลยนะ เธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆงั้นหรอ อย่าห่วงเลยวูฟ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว สโนไวท์เป็นคุณหมอที่เยี่ยมที่สุดเลย ไม่ต้องห่วง เราเกือบจะเสร็จแล้ววูฟ อีกแค่นิดเดียว เธอก็จะไปกินไอศครีมที่ชอบได้เลย ในที่สุดไอศครีม โอ้ไม่ เรามาช้าไหม ไอศครีมขายหมดแล้ว เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือน Rapunzel จะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะ อลิส มันคือเสียง Rapunzel กับไมค์ของเธอ
Hmm. Mm. Ah. Ah. Huh?
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง
Ah.
ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ Rapunzel แต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง
Ah.
<laughs> ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ ใช้เวทมนต์กันอยู่เหรอ เจ้าหญิงเงือกน้อย
Hmm.
เธอสร้างบีสขึ้นมาอีกคนหนึ่ง โอ้ไม่ เขาร้ายมาก พวกเธอต้องหยุดเขานะ หยุดนะ เธอทำเละเทะหมดแล้ว เฮ้ย เอาคืนมานะ อย่าวิ่งหนีสิ เธอต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะ ไม่เบล นั่นไม่ใช่เขา โอ้ไม่ ความโกลาหลนี้ต้องจบได้แล้ว นั่นมันหนักกว่าเดิมอีกอะ เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่ราชินีหิมะ เขาไม่ได้ทำนะ มีบีสองคน บีสตัวร้ายหายไปแล้ว ดีขึ้นเยอะเลย